มาค่ะทุกคน วันนี้ออกมาพูดออกมาคุยในการที่เราเปิดโหมดมืออาชีพค่ะทุกคน คือของพี่วิไลนุชนี่คะติดแดงค่ะ แต่ว่าได้ รู้จากเพื่อนๆเรียนรู้จากหลายๆคน ระบบ เอ ไอ จะ แก้ให้ติดขายติดแดงโดยการที่เราออกมาพูดออกมาคุย ลงคลิปยาวๆนะคะ หรือว่าคลิปสั้นๆบ่อยๆ พร้อมกับโพสต์ภาพนิ่งในแต่ละวันนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะให้ระบบ เอ ไอ เขาตรวจจับว่าเราเป็น ไม่ใช่เป็นบอทไม่ใช่เป็นอะไรอะไม่ใช่เป็น เอ่อคือเป็นตัวเรานะคะ เป็นตัวเราเองเป็น พี่วิไลพี่วิไลนุชนะคะ ในที่ในในเมื่อเรามา โพสต์ทุกวันเขาตรวจจับแล้ว เราไม่ใช่เป็นบอทแน่นอนใช่ไหมคะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้ว บางคนก็ยังไม่รู้นะคะ แต่ว่า จริงๆแล้วถ้าเราสมัครโหมดมืออาชีพ ควรที่จะไปเปิดเพจค่ะทุกคน เพราะว่าจะได้ไม่ติดแดงไม่ผิดกฎของ Facebook นะคะ แต่พี่วิไลนุชได้ทำในหน้าเฟซส่วนตัวเลยผิดกฎนะคะ เพราะว่าเขาตรวจจับตั้งแต่หลายปีมานะคะทุกคนนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้ว แนะนำว่าไปเปิดเพจดีกว่านะคะเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าตัวเองได้ทำในหน้าเฟซส่วนตัวแล้วนะคะ แล้ว เวลา เวลาถ้าเราไปเปิดเพจเราต้องทำให้ ครบหกหมื่นนาที ต้องไปเริ่มต้นใหม่เลยก็ลองทำในหน้าเฟซไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ได้ไปเปิดเพจแล้วค่ะ ในเพจแม่แดงวิไลนุชนะคะ ใครกล้าเข้าไปติดตามได้นะคะ ทุกคนขอบคุณมาก ถ้าเข้าไปติดตามนะคะ วันนี้ก็มา แก้ติดแดงโดยการออกมาโพสต์วิดีโอยาวนะคะ ทุกคน ออกมาทำออกมาสร้างออกมา ให้คนรู้จักให้คน ให้ระบบ เอ ไอ จับหน้าตัวเองนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็มาแบ่งปันสิ่งดีๆค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ